สวัสดีครับ ผมชื่อสมเกียรติ จันทร์งาม อดีตเป็นผู้ป่วยต่อมลูกหมากโตที่ ไม่สามารถจะปัสสาวะได้ ก็คือปัสสาวะไม่ออกเลย แต่วันนี้เหมือนผมได้ชีวิตใหม่ด้วย BEETLE เซเว่น Oil ตัวนี้ครับ ตอนที่ผมป่วยนั้นมีหลาย ๆ ท่านรวมทั้งคุณหมอด้วยก็บอกว่าผมมีโอกาสจะเป็นมะเร็ง แล้วก็จะรักษายากมาก คุณหมอบอกว่ามีทางเดียวก็คือต้องต้องผ่าตัดนะครับ แต่หลังจากที่ผมได้มาทาน BEETLE เซเว่น Oil ไปสองกระปุก ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับ อาการที่คุณหมอเคยนัดว่าจะผ่าตัด ปรากฏว่าคุณหมอนัดไปกลายเป็นนัดไปถอดสายสวนปัสสาวะออก ซึ่งผมมีความรู้สึกประหลาดใจมาก แล้วก็ดีใจมากจนบอกไม่ถูกครับ จากเหตุการณ์นี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะนำมาเล่าให้กับ เพื่อนๆได้เป็นเชิงวิทยาทานแล้วก็เป็นเชิงการกุศลด้วย ผมจะขอบอกว่าวันนี้ที่ผมหายได้เนื่องจาก BEETLE เซเว่น Oil ตัวนี้